สวัสดีค่ะมาพบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ กับช่วงแม่บีรีวิวของ สินค้าวันนี้นะคะ ก็เป็นสินค้าจากลูกเพจของร้านแม่บีบรรจุภัณฑ์อีกแล้วนะคะ ซึ่งสินค้าวันนี้ค่ะที่บีได้เลือกมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นน้ำพริกที่ตอนนี้นะคะหลายๆคนนะกำลังฮิตที่จะมาทำเพื่อหารายได้เสริมกันเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือน้ำพริกปลาร้านั่นเองค่ะ ซึ่งน้ำพริกปลาร้าในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าของแบรนด์น้ำพริกปลาร้า by อ๊อฟนั่นเองนะคะ นี่เลย ซึ่งเขาจะมีทั้งหมด สอง ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือจะเป็นฝาทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝาแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งจะต่างกันตรงที่ฝาแดงนะคะเป็นแบบไม่สุกนะคะ แต่ว่าฝาทองนี้นะคะที่บีเปิดไปแล้วนี้นะคะ เป็นแบบสุกนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่ารสชาตินะคะจะเผ็ดแซ่บซีดขนาดไหนค่ะ ไปชมกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะบีก็ได้เตรียมผักมาแล้วนะคะ แล้วก็มีข้าวนะคะ พร้อมไข่ดาวมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้พร้อมชิมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบีนะคะจะชิมตัวที่เป็น น้ำพริกปลาร้าที่สุกนะคะ ที่ผัดสุกแล้วนะคะ บีบอกเลยค่ะว่าเนื้อเขานะคะข้นมาก เหนียวข้นและดูเข้มข้นมากๆนะคะ กลิ่น กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นสมุนไพร กลิ่นเขาเรียกกลืนน้ำลาย <laughs> น้ำลายไหล เป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นหอมแดงกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยมีกลิ่นปลาร้าเลย คือปลาร้าคือกลิ่นน้อยมากเลยนะคะ แต่ดูความเข้มข้นของเขาค่ะ คือข้นมากๆเลยนะคะ ดูสิ เนื้อเป็นเนื้อเลยนะ ดูสิ น่ากินมากๆเลยนะคะ อืม บีเห็นแล้วบีแบบน้ำลายไหลนิดนึงนะ เดี๋ยวบีขอแอบชิมด้วยผักก่อนนะคะ หนึ่งคำนะ จิ้มมาแบบนี้เลยนะคะ อืม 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 รสเข้มข้นมาก เดี๋ยวขอตามข้าวอีกคำหนึ่ง อืม รสเข้มข้นมากๆเลยค่ะ มีความหอม แล้วก็กินเข้าไปเนี่ยจะมีความเค็มๆ เผ็ดๆ นัวๆ เนาะ จะรสชาติแบบ เข้มข้นมากอะ คือถ้าใครไม่ทานเผ็ดนะ อาจจะแบบ ร้องไห้ได้นะคะ คือแซ่บจริงๆ อันนี้คือแซ่บจริงๆ บอกเลยว่าแซ่บมาก อืม อืม แซ่บมาก ก็จะได้ความ ความหวานจากผักนะคะ แล้วก็ได้ความเค็ม กับความเผ็ดนะคะ มันเลยทำให้เป็นเหมือนอารมณ์แบบ สามรสไปในตัวเนาะ อืม อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นเหม็นเลย แซ่บมาก เดี๋ยวลองกินจาก โห แค่กินแค่ผักก็ แซ่บแล้ว ซีดมาก อืม เลย ควักกันแบบนี้เลย อืม อืม ขอกินข้าวด้วยนะ เพราะว่า มันเข้มข้นมากจริง อืม บอกเลยว่าอร่อย อันเนี้ย ใครที่แบบชอบกินแนวแบบเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยนะ แล้วแบบ ยิ่งถ้าเดินทางไปต่างประเทศนะ โหแบบบอกเลยว่าคิดถึงน้ำพริกกระปุกนี้แน่นอนนะ ใครไปต่างประเทศนะ ถ้าแบบว่าหมดโควิดนะ และได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ ต้องพกตัวนี้ไปนะ หนึ่งกระปุกรับรองว่า หายห่วงแน่นอนนะคะ คือกินไปนะดูสิ บีนะเหงื่อเหงื่อซิบเลยอะ เขาเรียก เหงื่อ เหงื่อ เหงื่อแตกซิบซิบเลยอะ คือมันอร่อยแล้วมันแซ่บมาก แล้วบีรู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าเราเจริญอาหารนะ คือบีเป็นคนที่ชอบกินแบบรสชาติจัดจ้านรสชาติเผ็ดๆแบบนี้นะคะ ถ้ามื้อไหนที่ไม่มีแบบเนี้ย บีจะเบื่ออาหารมาก คือไม่อยากกินเลย แต่ถ้ามีพวกน้ำพริกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนเออเราอยากกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะ ซึ่งบีบอกเลยว่า ถ้าใครเป็นแนวบีนะ ถ้าชอบแบบนี้นะคะ ต้องสั่งนะคะ ร้าน by Off ตัวนี้นะคะ ไปไว้ติดโต๊ะกับข้าวนะคะ รับรองว่าคุณเจริญอาหารแน่นอนค่ะ อร่อย อร่อยมาก เด็ด อร่อยจริงๆนะ บีไม่ได้โกหก ดูสิ อืม อืม เผ็ด เผ็ดมากเลยนะคะ ใครที่ต้องการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวบีจะ ใส่ที่อยู่ไว้ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือน้ำพริกปลาร้า by อ๊อฟ นะคะ ชื่อจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างนี้เนาะเดี๋ยวบีจะใส่ไว้ให้นะคะ สามารถที่จะทักไลน์ไปหรือว่าโทรไปก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อทางเฟซนะคะ เดี๋ยวบีจะดูให้ว่ามีช่องทางการติดต่ออะไรบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้าไปสั่งซื้อ รู้สึกว่าเขาจะขายส่งด้วยนะคะ สำหรับใครที่ต้องการมีแบรนด์น้ำพริกเป็นของตัวเอง แต่ว่าทำไม่เป็นหรือรสชาติไม่ถึงนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อจากร้านนี้นะคะ ไปบรรจุขายเองก็ได้นะคะ หรือว่าจะรับจากของทางร้านนะคะ พร้อมบรรจุนะคะ ราคาส่งไปขายต่อก็เอากำไรได้ง่ายๆเลยนะคะ บอกเลยว่า อร่อยนะ อันนี้อร่อยจริงๆ แล้วเขาขายดีมากเลยอะ คือแบบแพ็กเกจเขานะคะ ก็ใช้เป็นตัว กระปุก พี พี นะคะ เดี๋ยวบีพูดถึงแพ็กเกจนิดนึง บรรจุภัณฑ์เขานะคะ เขาใช้เป็นกระปุกเนื้อ พี พี นะคะ ฝาเกลียวนะคะ สีแดง แล้วก็สีทองแบบนี้นะคะ ซึ่งจุดเด่นนะคะของเนื้อกระปุก พี พี ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะไม่แตกชำรุดง่ายนั่นเองนะคะ ในการขนส่งนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามีน้ำพริกเป็นแบบน้ำๆแบบนี้นะคะ มีแนะนำว่าเราควรมีการแคปซีลนะคะ ซีลตัวฝากระปุกนิดนึงเนาะ จะช่วย save ในเรื่องของเอ่อคาได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นการรั่วการซึมการไหลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะลดน้อยลงนะ เพราะฉะนั้นบีแนะนำให้ใช้เป็นตัว cap seal นะคะ ซีลอีกทีหนึ่งจะดีมากๆเลยนะคะ จะ work มากๆเลย เก็บกลิ่นด้วยนะคะ เอาล่ะ บีทานตอนนี้เผ็ดมาก บีได้ชิมไปนะคะ เมื่อกี้นะคะ ก็บอกเลยว่าอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ เพราะว่าเขามีความเป็นน้ำพริกปลาร้าจริงๆค่ะ เพราะน้ำพริกปลาร้าเนี่ยมันต้องไม่หวานอ่ะ มันต้องไม่หวานเลยในความในความคิดของบีนะ เท่าที่บีเคยกินมานะคะ อันนี้ถ้าเป็นท่านอื่นบีไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นของบีเนี่ยคือมันจะต้องไม่หวานนะคะ มันต้องมีความเค็ม ความเผ็ด ความนัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แค่นั้นเอง ซึ่งตรงเนี้ยมันตอบโจทย์บีมาก รสชาติคือถูกปากบีมากๆเลยนะคะ คือตรงกับ ตรงกับความต้องการของแม่บีมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีตัวนี้นะคะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วก็ไข่ต้มสักฟองนะคะ บีอยู่ได้แล้วนะ คืออร่อย บีบอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะ รีบทักเข้าไปสั่งซื้อเลยนะคะ แล้วก็ รับมาขายก็ได้นะคะ บวกกำไรนิดหน่อยคุณก็ดีกว่าอยู่ว่างๆเนาะ ก็ยังไงก็ขายขายออนไลน์อยู่บ้านนะคะ ก็มีรายได้เสริมได้อีกทางหนึ่งเนาะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ บีก็มารีวิวนะคะ น้ำพริกปลาร้า by อ๊อฟ นะคะ ให้ดูกันแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่หลายๆท่านนะคะ คิดค้นสูตรของตัวเองนะคะ มาผลิตนะคะ เป็นแบรนด์น้ำพริกของตัวเองสักหนึ่งสักหนึ่งชนิดเนาะ สักหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อที่จะหาเป็นรายได้เสริมนะคะ หรือรายได้หลักก็ได้เนาะ ในปัจจุบันนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ใครต้องการทราบนะคะ ในเรื่องของข้อมูลใดๆที่ต้องการให้บีมาทำคลิปแบบนี้นะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนี้ หรือว่าคลิปไหนๆก็ได้นะคะ บีจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วก็ฝากขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยที่ติดตามคลิปบีนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจกันนะคะ บอกเลยว่ามันคือกำลังใจที่ ที่ล้นหลามมากๆสำหรับให้บีนะคะ มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกๆท่านได้ดูนะคะ เราหวังว่า คลิปที่บีทำนะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครไม่มากก็น้อยอะเนาะ ถ้า ข้อมูลนะคะในการที่บีให้ไปเนี่ยผิดพลาดประการใดบีก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าในสิ่งที่บีบรรยายไปเนี่ยค่ะมันอาจจะเป็นจากความคิดหรือความรู้สึกของบีด้วยนะคะแล้วก็จาก การที่บี research จากเพื่อนหรือว่า คนที่รู้จักที่เขาเคยทำมานะคะ มากกว่าบางทีอาจจะไม่ได้เปิดในตำราเนาะไปที่มีประโยชน์นะคะต่อทุกๆท่านมาให้ชมกันในคลิปต่อๆไปนะคะเอาละค่ะยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกิ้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 งให้แม่บีเพื่อเป็นกำลังใจให้บีด้วยต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปของบีในวันนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย